มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ใครได้บ้างเช็คได้แล้ว เงินเยียวยา 5,000 ความคืบหน้าการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ทำงานในกิจการสถานบันเทิง ผับ บาร์ คาราโอเกะ และผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 ที่ประกอบอาชีพอิสระเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ศิลปินกลางคืน นักร้อง นักดนตรี ศิลปินกลางแจ้ง ลิเก หมอลำ เป็นต้น กำหนดให้ผู้ประกันตนในกิจการดังกล่าว ได้รับเงินเยียวยาในอัตรา 5,000 บาทต่อคน เป็นระยะเวลา 1 เดือน โดยเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 64 ที่ผ่านมา เป็นวันแรกที่ประกันสังคมเริ่มโอนเงินเยียวยาให้กลุ่มนักดนตรี ลูกจ้างสถานบันเทิงอาชีพอิสระ โดยล่าสุดวันที่ 7 มกราคม 65 เป็นรอบที่ 2 ที่ประกันสังคมเริ่มโอนเงินเยียวยากลุ่มนักดนตรี ลูกจ้างสถานบันเทิง อาชีพอิสระ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกบัญชีกับเลขบัตรประชาชนครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการเยียวยาต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่ทำงานในกิจการสถานบันเทิง ผับ บาร์ คาราโอเกะ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 ต้องได้รับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิง ที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทย หรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ให้การรับรองภายในวันที่ 14 มกราคม 2565 ครับ วิธีตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาประกันสังคม เข้าไปที่เว็บไซต์ www.sso.go.th เลือกตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยากิจการสถานบันเทิง กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก และรหัสให้ตรงกับรูปภาพ กดตรวจสอบสิทธิ์ ระบบจะแสดงว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ หากตรวจสอบสถานะขึ้นสีเขียว ได้รับสิทธิ์เงินเข้าเยียวยางวดที่ 1 แล้ว 5,000 บาท แต่หากสถานะขึ้นสีแดง ไม่พบข้อมูลของท่านในรอบการโอนเงินที่ 1 ต้องรอรับเงินรอบถัดไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ